เชื่อเนาะ
ถูกต้อง
ร้องห่มร้องไห้
นี่คือเพื่อนเขาในแก๊งเดียวกับมโนหมดเลยใช่ไหม
ทีมแฉทั้งหมดเลย
เธอก็รู้จักหมดเลยอ่ะ
อือหือ
ปรากฏหยาดพิรุณร้องห่มก็พวกเราวันนึงชอบกินแต่เหล้าก็อย่างเงี้ยมันก็ต้องโดนอย่างเงี้ยแหละ กูเห็นสุกเชื่อไหม
<laughs> ไม่มีสติเหรอ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ฉันไม่เคยเห็นหน้าพวกมันอ่ะ
อ๋อเหรอ
เหรอเพราะอะไรปาร์ตี้ตลอด
เนี่ยใช่ไหม มันกินเหล้ากันตลอดทุกคืนอ่ะ
โอ้ตายตายตาย
อ่าฮะ ครับผมอือ
จริงๆ
ค่ะ
ฮึ
เนี่ยจนสติสตังค์ไม่ค่อยจะเหลือกันหรอกนะฮะเอาอย่างนี้แต่มันก็เป็นแบบว่าอะไรให้เราคิดเหมือนกันนะ
ครับ
ว่าเราไว้วางใจใครมากที่สุด
นี่ขนาดเพื่อนสนิทกันนะ
ถูก
อืม
เขาคือเพื่อนสนิทกัน
คุณเคยไว้ใจใครสักคนหนึ่งไหม
อือฮึ
แล้วแบบไว้ใจให้มากที่สุดเนี่ยแล้วก็ถูกทำร้ายจนพังไหม
อืม
ครับ
ค่ะ
ล่าสุดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับหยาดพิรุณครับ
ฮะ
หยาดพิรุณต้องยอมรับว่าชีวิตนางเปลี่ยน
อืม
อืม
จากเมื่อก่อนนางขายอะไรนะมโน
ขายสายสะพาย
สายสะพายนางงาม
สายสะพายนางงาม
อ่าฮะ
เคยไปประกวดนางงามนั่นแหละเอาเพลงลิเดียมาแอบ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 
เออ yeah check it out yo check it out
อารืออารือ
อะรืออะรืออย่างนี้
<laughs> ครับผม
นะกลายไปเดี๋ยวออกรายการทุกรายการจริง
ว่าสั้น
ค่ะ
ๆว่างเมื่อไหร่นะจนถึงมาออกรายการแฉ2 ครั้งอะ
ครับผม
เออ
เพราะว่ากระแสความนิยมของนางต้องยอมรับ
ฮะ
ว่ามาจริงๆ
เอาง่ายๆว่าแรงถึงขนาดลิเดียเจ้าของเพลงต้องเอาไป
ครับ
cover อีกทีหนึ่งอ่ะ
จริง
อืม
เออ
เมื่อก่อนอยู่แถวบ้านฉันก็หมดนะหยาดพิรุณอยู่ซอย20ใช่ไหม
อ่าฮะ
อ่า
ลาดพร้าว 20อี
อ่า
อ่า
แก๊งพวกนี้อยู่ซอย18กันหมด
อ๋
โอ้
สักพักรวยหน่อยไป
อ
แม่เห็นไหม จะบอกให้
<laughs>
แล้วพอรวยแล้วย้ายไปไหนพอรวยแล้วย้าย
เวลา ไปอยู่แพนเฮาส์หลังใหญ่ๆไงหนู
โอ้
อ๋อรวมตัว
ไม่คอนโดเฉยๆคุณแม่
ไปอยู่คอนโดมิเนียมไง
หลังใหญ่
หลังใหญ่
อ่าอ่า
10รัชดา 10
ๆอ๋
อ๋
ๆนี่ไงเนี่ย
อ
อ
โง่ฮวงจุ้ยมึงเปลี่ยนมึงหมดเลย
<laughs> เรียบร้อยเลย
อยู่ลาดพร้าวดีๆไม่ชอบอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
อยู่
เออ
นะฮะ
ใกล้ๆเนี่ยละแวกบ้านฉันเดินไปมาได้อะ
เออมีอะไรปรึกษาพี่มดได้ไง
เออ
ปรากฏเห็นไหมฮะวันนี้ขึ้นสอนอห้วยขวางครับ
เรียบร้อยครับ
ค่ะ
หยาดพิรุณมาพร้อมกับทนายสิทธาทนายสิทธานี่ก็เป็นทนายดาราเหมือนกันเนาะ
ครับ ทนายตั้มฮะ
ค่ะ
เอกสารหลักฐานเพื่อแจ้งความอดีตผู้จัดการส่วนตัว
ครับ
กระเทยไหมมโน
ค่ะ
กระเทยใช่ไหม
กระเทยหมดก็ทางแกงก็กระเทยหมดยกเว้นหยาดพิรุณอ่ะ
อืม
อ๋อโอเค อ่าฮะนะ
เพื่อนเธอใช่ไหมเนี่ยแล้วมโนได้ส่วนแบ่งมาเท่าไหร่
อดีตผู้จัดการ
ไม่ได้คุณแม่ หนูก็ไม่ได้
<laughs> เพราะเสียงสูงด้วย
ทำไมเสียงสูง
หนูไม่ได้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่ว่ารับรู้เรื่องนี้มานานแล้ว
<laughs>
รับรู้ว่ายังไง
อ๋อ
เล่ามา
ไหนเล่า
<laughs>
จะให้อ่านทำไมข่าวอ่ะเล่ามามันเป็น
เนี่ย
ถูก
ยังไงอ่ะ
ต้นเรื่องอยู่ตรงนี้
ไม่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่คาราคาซัง
ติดไวเลสแล้วเดินขึ้นมามา
อ่า
มาเดี๋ยว
เอามา
ขึ้นมา
ถือ
เธอ
อ่าฮะ
ไม้ถือ handheld มาเลย
มาอ่ะเธอ มา
เพราะล่าสุดรถพยาบาลขับผ่านหน้าตึกยังตกใจเลยนะฮะเห็น
ไม่ค่ะ เรื่องนี้มันเรียกว่าเป็นบทเรียนเพราะว่าหนึ่งก็คือกระเทยต่างคนน่ะต่างไม่เคย มีชื่อเสียงกันขนาดนี้ไง
เข้าใจ
อืม
อืม
มันก็เลยจัดระบบงานกันไม่เป็นวันหนึ่งอ่ะแบบแค่คลิปเดียวของนางอ่ะทำให้นางอ่ะมีงานเข้ามาเยอะมาก
มีเงินเป็นล้านอ่ะ
ใช่
โอเค
ใช่แบบติดต่อเข้ามาแบบวันหนึ่ง40 50 10งานตอนนั้นก็เลยคุยกันว่าแบบ
วันละกี่งานนะ
40 50 งานคุณแม่
40-50 งาน
โอ้โห
ต้องยอมรับตอนนั้นเป็นโควิดแล้วโควิดอ่ะเขาก็ออกอีเวนต์ไม่ได้ไงก็ต้องจ้างรีวิวผ่านทางยูทูบเบอร์อะไร
อ่า โอเค
50 งานต่อวัน
ใช่
งานหนึ่งกี่บาท
อุ้ย งานหนึ่งอ่ะมันจะเริ่มจากแบบ 2-3 หมื่นอะไรเงี้ยแล้วมันก็ขึ้นเรื่อยๆ
อืมฮึ
คุณคิดดูนะฮะ
อืม
ตอนนั้นคุณคิดดูกูเป็นดาราพิธีกรกูยังได้วันละกี่พันบาทเอง
<laughs> เป็นดีเจดีกว่า
จริงๆ
ครับ
เออ
ฉันเป็นดีเจจัดอังคารคุมโปงอู้ผีออกแทบ
ผม
ชั่วโมงละ 500ชั่วโมงละ 500
ตายอ่ะ ชั่วโมงละ 1,500 1,500นี่คือสูงที่สุดในตึกด้วยนะ
ใช่
เอ่อครับผมอบรม
เราเริ่มจากสตาร์ทชั่วโมงละ500เธอ
ครับ
จนถึงทุกวันนี้ฉันได้1,500
เออ
2,000นี่คือสูงที่สุดในตึกด้วยนะ
ใช่ใช่
ครับผม
ปรากฏว่าคุณคิดดูหยาดพิรุณวันหนึ่งในช่วงแค่มาร้องอาฮะอาฮะอาแฮะอะไรเนี่ย
อ่าอ่าหรืออ่า
ไหนเธอพูดเลย check it out check it
หรือ
อารู้เลยเนี่ย
out อะหรือ
นะมึงแค่แต่ คนเรามันจะดังอ่ะ
อ่า
วันหนึ่ง50 งานขั้นต่ำคือ
จริง
20,000
อ่า
อืม
นะฮะ50 งานก็ล้านหนึ่งพอดี
ก็ไหล โอ้
ก็ตอนนั้นก็คุยกันแบบว่ามีงานอะไรก็รับมาก่อนรับมาก่อนรับมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ล้านหนึ่งอ่ะ อืม
พอตอนหลังจากหลังๆมางานมันก็เลยโหลด พองานโหลดนางก็ไม่มีเวลาที่จะมาเช็คว่าแต่ละงานได้เงินเท่าไหร่อะไรเงี้ยนางก็ต้องทำตามทำตามทำตาม
อืม แล้วก็ให้ผู้จัดการดู
อ๋อคือทำตามไปก่อน
หนึ่งก็เพราะว่าไว้ใจกันด้วยแหละ
อื
แต่เราก็ไปโทษฝั่งนั้นไม่ได้ว่าเขาแบบบวกราคาเพิ่มหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างแต่ละงานอ่ะเขาอาจจะบอกว่า
ม
4-5 หมื่นอะไรเงี้ยแต่อาจจะบวกไปเพิ่มอีกหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้
อ่า
อ๋อทำตัวเป็นรุดทำตัวเป็นรุดอย่างเงี้ยเหรอ
เพราะว่าหนึ่งก็คือ แต่
อ๋อ
อ๋อทำตัวเป็นรุด
เอาตรง
รุด
เหรอ
อ๋อ
อ่าฮะ
อ่ะสมมติมดดำสมมติ rate มดดำ100,000รุดบวกเท่าไหร่
สาม